ค่ะนัทชอบมากเลยนะคะว่ากระจับปากเป็นกระจับนะคะแล้วก็มุมปากเนี่ยยกขึ้นนะคะโดยที่เราไม่ต้องศัลยกรรมเลยค่ะเราแค่ฉีดฟิลเลอร์ปากเท่านั้นค่ะ
ชาติอเมริกาเนาะเขาบอกว่าเป็นฟิลเลอร์ที่แบบฉีดปากแล้วแบบจับทรงได้สวยมากๆแล้วก็แผนไว้ก็คือเราอยากให้มันกระจับนิดนึงเนาะเพราะว่าสังเกตก็คือพี่นัทอะปากบนอะบางมากเขาเรียกว่าไม่มีขอบปากเลยอะปากบนนะเพราะฉะนั้นอะวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเพิ่มมิติของขอบปากขอบปากบนเส้นตรงนี้ ที่ต้องมีมุมผิวที่มุมปากตรงนี้นะคะสองเส้นนี้นะคะให้ชัดขึ้นเพื่อแบบทำให้ปากมีกระจับมีมิตินะคะแล้วก็มีด้านล่างยืดลงมานิดหน่อยนะคะแล้วก็เราจะทำการยกมุมปากนะคะให้มีปากยิ้มนิดนึงนะคะวันนี้เราจะเน้นกันก็คือปากบนก่อนนะคะให้ปากบนสวยกระจับก่อนเลยเพราะว่าปากล่างของพี่นัทเนี่ยอวบอิ่มสวยแล้วแล้วก็แลดูมีขอบปากแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะมาดูกันตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าพี่นัทมีแบบมุมปากที่สวยแล้วเป็นปากกระจับอะทาลิปสติกอะไรก็จะแบบ ชอบสวยได้ง่ายๆเลยนะคะ
ได้ ค่ะ
ค่ะเนาะ
ค่ะ
โอเครู้ไหมคะ นี่นะคะ เลขที่เหมือนกันนะคะ
ค่ะนัทชอบมากเลยนะคะว่ากระจับปากเป็นกระจับนะคะแล้วก็มุมปากเนี่ยยกขึ้นนะคะโดยที่เราไม่ต้องศัลยกรรมเลยค่ะเราแค่ฉีดฟิลเลอร์ปากเท่านั้นค่ะ ดูปากมันอิ่มเอิบมากเลยอะค่ะ
อือหือ
แล้วรับกับใบหน้าทั้งหมดอะค่ะ
เนาะ
เป็นกระจับมากขึ้นนะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะมี
ขอบ
cherry อยู่สองลูกอันนี้ชอบถูกใจมากเลยค่ะ
อืม